สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้อยู่อำเภอขุนหาญนะครับพี่น้องครับ มาบ้านบักดองนะครับพี่น้องครับมาเห็นวงเวียนที่เพิ่นสร้างแล้วใหม่ๆเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับพี่น้องครับ เป็นวงเวียนบ้านบักดอง หรือว่าวงเวียนสวนป่านะครับ พี่น้องครับดีมากๆเลยนะครับ พี่น้องครับเป็นการป้องกันอุบัติเหตุนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะเป็นแยก ถ้าเลี้ยวขวาก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับก็อันตรายนะครับ ทางนี้ก็ไปสวนป่านะครับ พี่น้องครับ ทางนี้ก็ไปน้ำตกสำโรงเกียรติไปบ้านสำโรงเกียรตินั่นเองนะครับ พี่น้องครับ อ่าชาวบ้านหรือว่าชื่อบริเวณนี่จะเรียกว่า วงเวียนบ้านบักดองนะครับ หรือว่าวงเวียนแยกสวนป่านะครับ พี่น้องครับสวนป่าจะเข้าไปทางนี้นะครับ โอ้ทางพุ่นก็สิทางไปสวนป่าหรือว่าไปบ้านน้ำมุดนะครับ พี่น้องครับ วงเวียนก็ทำดีนะครับ พี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยงามครับทางนี้ก็ไปอำเภอขุนหาญนะครับ พี่น้องครับ เขาอำเภอนะครับทางนี้ ถือว่าเป็นวงเวียนที่สวยงามนะครับ เป็นถนนที่สวยนะครับ ทางนี้เข้าไปอำเภอขุนหาญนะครับ พี่น้องครับ อ่าตรงไปทางโน้นนะครับ พี่น้องครับกับไปบ้านน้ำมุดหรือว่าไปสวนป่าขุนหาญนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ พี่ทั้งพี่ก็ไป บ้านสำโรงเกียรติไปน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เพจศรีสะเกษพอวินไทยแลนด์พาทุกท่านมาเบิง วงเวียน บ้านบักดองนะครับ หรือว่าวงเวียนแยกสวนป่าขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นวงเวียนที่สร้างแล้วใหม่ๆนะครับ พี่น้องครับเสร็จใหม่ๆเลยครับ เป็นวงเวียนที่เพิ่งสร้างแล้วนะครับ พี่น้องครับเพิ่งสร้างเสร็จบ่นานนะครับประมาณน่าสิสองเดือนได้แล้วนะครับ พี่น้องครับ ทางนี้ก็ไปสวนป่าไปบ้านน้ำมุดนะครับ ถ้าตรงไปทางโน้นเลยนี่ก็ไป ตัวเมืองขุนหาญนะครับ หรือว่าอำเภอขุนหาญนะครับ พี่น้องครับ ในส่วนของทางนี้นะครับ พี่น้องครับไป บ้านสำโรงเกียรติไปน้ำตกสำโรงเกียรติไปอำเภอกันทรลักษ์ได้นะครับ พี่น้องครับ โอ้งามครับพี่น้องครับ นี่คือวงเวียนแยกสวนป่าบ้านบักดอง อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้อง อ้าวเก็บภาพบรรยากาศนำข่าวมาฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษเท่าเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ